สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ มื้อนี้ปาป้อแม่ปี้น้องเข้าสวนพริกของผมเหมือนเดิมนะครับ บางคนว่าเข้าสวนพริกจะได้บ่หันพริกนะครับ ก็เป๋นก๋านเริ่มต้นในก๋านทำสวนพริกนะครับ สวนพริกของผมก็จะใจ๊ขึ้นแปลงแบบนี้นะครับ ตี้คลิปตี้แล้วตี้ผ่านมาผมก็ได้เสนอคลิปไปแล้วนะครับ ในก๋านคลุมผ้านะครับ ผ้าคลุมดินของผมนะครับ ผมคลุมหลังแปลงจี้นะครับ ผมใจ๊ขนาด 1 เมตร 50 เซนติเมตรนะครับ แล้วความยาวก็แล้วแต่แปลงนะครับ ดึงไปแปลงถึงไหนก็ตัดถึงนั่นนะครับ สำหรับในก๋านทำหลุมนะครับ ผมก็จะใจ๊แก๊สพ่นเป๋นหลุมเป๋นหลุมจี้นะครับ ใจ๊แก๊สพ่นเป๋นหลุมเป๋นหลุมเป๋นหลุมไปเป๋นจี้ แล้วก็ ความห่างระหว่างต้นระหว่างแถวครับ ครับ ผมจะแนะนำหื้อป้อแม่ปี้น้องนะครับ เพื่อป้อแม่ปี้น้องได้ไปเยียะตวยนะครับ ถ้าเป๋นแปลงจี้นะครับ 1 เมตร 50 เซนติเมตรนะครับ เป๋นผ้าผมก็มาเจาะฮูใหม่นะครับ แล้วแต่ขนาดความถี่ความห่างเฮาก็กำหนดเองได้นะครับ แต่ถ้าเป๋นแถวสี่ต้น สี่แถวนี่นะครับ มันบังคับอยู่ในผ้าแล้วครับ 1 เมตร 50 เซนติเมตรนะครับ สรุปแล้วก็คือสี่ต้นนะครับ สี่แถวนะ หนึ่งแถว สองแถว สามแถว สี่แถวนะครับ ก็จะมีความห่าง 40 เซนติเมตรนะครับ ถ้า 4 3 12 ก็ 120 ครับ ก็เหลืออยู่ข้างละ 15 เซนนะครับ ข้างนี้ก็เหลืออยู่ 15 เซนนะครับ ข้างโน้นก็เหลืออยู่ 15 เซนนะครับ แต่ตะเนนตรงก๋างนี่ก็ 120 เซน สรุปแล้วแต่ละต้นก็ห่างกั๋น 40 เซนติเมตรครับ แล้วครับ แต่ละแถวครับ ห่าง 40 เซนติเมตรนะครับ แต่ระหว่างต้นครับ นี่ครับ ผมผ่อครับ ระหว่างต้นนี่ผมเอาห่างกั๋น 60 เซนติเมตรนะครับ นะครับ ต้นนี้มาหาต้นนี้ 60 นะครับ ต้นนี้ไปหาต้นนี้ก็ 60 นะครับ ต้นนั้นไปหาต้นข้างหน้าก็ 60 นะครับ 60 เซนติเมตรนะครับ สรุปแล้วก็คือ แปลงพริกของผมนะครับ ผมปลูกสี่แถว แถวห่างกั๋น 40 เซนติเมตร แล้วระหว่างต้น 60 เซนติเมตรนะครับ ข้างต้นไปข้างหน้านะครับ 40 คูณ 60 เน่อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ครับ ผมเจาะฮูเรียบร้อยแล้วครับ วางเรียบร้อยหมดแล้วครับ คลุมผ้าแล้วก็มาเจาะฮูเรียบร้อยแล้วครับ ผ้าของผมเป๋นผ้าทึบนะครับ เป๋นผ้าคลุมดินแบบทึบ แล้วผมมาเจาะฮูเองครับ ก็จะมีแบบตี้บ่ทึบก็มีนะครับ ตี้เจาะฮูเรียบร้อย ถ้าใผได้ขนาดนั้นก็เอาแบบนั้นก็สะดวกอยู่นะครับ ผมใจ๊แก๊สเผาครับ ใจ๊แก๊สเผาเป๋นฮู เป๋นฮู เป๋นฮูอย่างนี้ครับ ก็กะเอาครับ ประมาณ 60 เซน 60 เซนนะครับ เพราะว่าทำบ่อยครับ ก็บ่เกยพลาดครับ นี่ครับ มาปามาผ่อครับ นี่ครับ ก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับก๋านหื้อน้ำนะครับ ผมก็จะหื้อน้ำแบบเทปน้ำปุงนะครับ สำหรับระบบน้ำเทปน้ำปุงครับ ผมจะทำคลิปหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อได้ชมกั๋นแหมครั้งนึ่งนะครับ ถ้าจะทำในคลิปนี้ก็จะยาวเกินไปครับ แต่คลิปนี้ก็มาเสนอในก๋านคลุมผ้าแล้วก็เจาะฮูนะครับ แล้วก็ความห่างระหว่างต้นระหว่างแถว หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นก่อนนะครับ เพื่อเป๋นแนวทางครับ เพื่อป้อแม่ปี้น้องตี้จะเยียะ นั่นแบบของผมนี่ก็เป๋นแนวทางเน่อครับ ขออนุญาตตวยได้ครับ การเกษตรบ่มีหยังต๋ายตั๋วแน่นอนครับ ประยุกต์ปรับปรุงไปเรื่อยๆ นะครับ ผมก็ใจ๊ผ้าคลุมดินเจียครับ ก็สะดวกสบายดีครับ ก็บ่เถิงขั้นว่าแปงนะครับ บางคนว่าแปง บ่แปงครับ ถ้าเฮาซื้อเฟืองซื้อฟางก็ยังจะมีราคาสูงกว่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวนี้เฟืองก็แปงครับ เฟืองตี้คลุมดินก็แปงครับ ป้อแม่พี่น้องครับ ผมก็เลยซื้อผ้ามาจัดก๋านจี้นะครับ สำหรับก๋านหื้อน้ำเทปน้ำป่งครับ ผมวางสายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะใดป้อแม่พี่น้องก็ติดต๋ามคลิปของผมนะครับ เทปน้ำป่งผมก็จะทำคลิปหื้อป้อแม่พี่น้องได้ผ่อกั๋นแหมคลิปนึ่ง เพื่อความเข้าใจ๋แบบชัดเจนนะครับ แต่คลิปนี้ก็เสนอเบื้องต้นกั๋นก่อนนะครับ ในก๋านใจ๊ผ้าคลุมดิน แล้วก็ก๋านเจาะฮูว่าขนาดแถวเต้าใดนะครับ ขนาดแถว 40 คูณ 40 เซนติเมตร ระหว่างต้น 60 เซนติเมตรนะครับ ของผมครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้อแม่พี่น้องทุกๆ คนนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะใดก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมจีนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ